สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาจีนกับ Chineseaholic วันนี้เรามาเรียนคำว่า กูจี้ กับ 可能 ซึ่งทั้งคู่มีความหมายใกล้เคียงกันว่า คาดการณ์แต่การใช้งานต่างกันเล็กน้อยค่ะ เซียงถงเตียน จุดที่เหมือนกันก็คือ ทั้งสองคำบ่งชี้ถึงการคาดเดาแบบคร่าวๆ โดยอาศัยสถานการณ์บางอย่างเป็นพื้นฐาน ตัวอย่างประโยคเช่น
今天的工作估计可能完不成了，因为出了点儿问题。
ปู้ถงเตียน จุดที่แตกต่างกันก็คือ คำว่ากูจี้ สามารถใช้เป็นภาคแสดงได้โดยตรง และตามด้วยคำกริยาหรือประโยคย่อยได้ ส่วนคำว่า 可能 เป็นคำกริยาช่วยใช้เพื่อขยายคำกริยาเท่านั้น โดยจะวางไว้หน้าคำกริยาที่เป็นภาคแสดง ตัวอย่างประโยคเช่น
明天就可以上网查成绩了，我估计这次考试考得不错。明天就可以上网查成绩了，我这次考试估计可能考得不错。
ข้อที่สอง 可能 สามารถเป็นคำคุณศัพท์ได้เพื่อบ่งบอกความเป็นไปได้ ตัวอย่างประโยคเช่น
他这么多天没来上课，最可能的原因就是他回国了。
ข้อที่สาม คำว่า 可能 สามารถใช้ตามหลังเหินเป็นเหิน可能 เพื่อเน้นการคาดคะเนให้มีความมั่นใจมากขึ้น และสามารถวางไว้หน้าหรือหลังประธานก็ได้ ตัวอย่างประโยคเช่น
很可能他还不知道这件事。
เข้าใจแล้วใช่ไหมทุกคน งั้นลองทำแบบฝึกหัดดูนะ แล้วมาพิมพ์คำตอบไว้ในคอมเมนต์ใต้โพสต์กันเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดบทเรียนใหม่ๆกันนะ 今天我走了再见。